รวดเร็วนะครับเขาจะมีปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ คือจะขู่แล้วก็จะเอาหางฟาดนะครับ เพราะว่าเขาตกใจหรือว่าเขากลัวนะครับ ตัวนี้มันยังไม่นิ่งด้วยนะครับ เลยมีปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผมจ้าจาก Channel Exotic Reals อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันว่างนะครับก็เลยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ บอกเทคนิคนะครับในการฝึกอีกัวน่านะครับให้เชื่องนะครับอันนี้เป็นตั้งแต่ไซส์เล็กเลยนะฮะ เพราะว่าเราก็ต้องเริ่มฝึกตั้งแต่ไซส์เล็กๆเลยนะครับแต่ไซส์เล็กๆเนี่ยก็จะยังมีความเปรียวอยู่นะฮะจะฝึกยากนิดนึงแต่ว่าก็ฝึกได้มันต้องฝึกตั้งแต่เล็กเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะมาสอนเทคนิคนะครับ คือเรื่องของการฝึกเนี่ยผมให้มันไว้เป็นเพียงแค่เทคนิคแล้วกันเนาะเพราะว่า อีกัวน่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีนิสัยลักษณะ อะไรหลายๆอย่างที่มันแตกต่างกันนะครับก็จะใช้เวลาระยะเวลาและวิธีการฝึกแตกต่างกันไปนะครับก็วันนี้จะมาบอกเทคนิคหลายๆเทคนิคที่เป็นส่วนหนึ่งละกันคือมันต้องทำร่วมกันอะไอ้เทคนิคพวกนี้ในการที่จะทำให้มันเชื่องขึ้นนะครับอีกัวน่าเนาะ ก็ อันนี้มันไม่มีอะไรตายตัวนะครับว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่หรือว่าใช้เวลานานแค่ไหนนะครับเพราะว่า เรื่องของความรู้สึกของตัวอีกัวน่าเองความรู้สึกปลอดภัยความรู้สึกไม่กลัวอะไรพวกนี้มันจะ ไม่เหมือนกับพวก อะไรที่มันสามารถคิดได้เหมือนเลขคณิตนะครับคือเลขคณิตอ่ะมันสามารถบอกได้เลยคือ1 บวก 1ก็เท่ากับ1ใช่ไหมแต่เรื่องของความรู้สึกเนี่ยมันไม่สามารถบอกได้นะครับว่าทำไปเท่าไหร่แล้วมันจะ อีกัวน่าจะเชื่องนะครับ ก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะก็ต้องใช้เวลานะครับ ก็แล้วแต่ตัวนะอันนี้ก็แล้วแต่ตัว ก็มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็เป็นเรื่องที่ ง่ายๆนะครับเป็นเรื่องของการจับอีกัวน่านะครับ อันนี้ผมจะมีอยู่2ตัวเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเทคนิคการจับเนี่ยเวลาผมจับเนี่ยผมจับยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เรื่องของการจับอีกัวน่านะครับก็ผมอยากจะบอกว่ามันก็ คล้ายๆกับมนุษย์นะครับคือเราควรจะเข้าไปหาเขาด้วยความที่แบบว่าช้าๆค่อยๆค่อยๆจับเขานะครับ ค่อยๆจับเขาพยายามค่อยๆจับเขาผมจะยกตัวอย่างอย่างคนเนี่ยถ้าเราเป็นมนุษย์นะครับเรานั่งอยู่บนเก้าอี้สักตัวหนึ่งเนี่ยแล้วมีคนบุคคลหนึ่งคนเนี่ยเป็นใครไม่รู้นะครับพุ่งเข้ามาหาเรานะฮะ คือเดินแบบพุ่งทะแยงพุ่งเข้ามาหาเราเลยเนี่ยเราก็จะคิดว่าหนึ่งเขาอาจจะเข้ามาหาเรื่องเรานะครับเราต้องตกใจแน่ๆอันนี้เป็นอย่างหนึ่งคือเราต้องตกใจแน่ๆสองคือเขาอาจจะเข้ามาหาเรื่องเราอย่างเงี้ยพอเรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีการป้องกันตัวนะครับซึ่งวิธีการป้องกันตัวก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะ ฟาดนะครับ ตัวนี้ยังไม่เชื่องนะ ตัวนี้ต้องฝึกอีกหน่อยนะฮะ
โอเคครับสำหรับวิธีการจับอีกัวน่านะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เราต้องเข้าไป ในลักษณะที่ค่อนข้าง อ่อนโยนนะครับ นี่ครับถ้าเราเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ เขาจะมีปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ คือจะขู่แล้วก็จะเอาหางฟาดนะครับ เพราะว่าเขาตกใจหรือว่าเขากลัวนะครับ ตัวนี้มันยังไม่นิ่งด้วยนะครับ เลยมีปฏิกิริยาแบบนี้นะครับ เราก็เอามือช้อนนะครับ ไปตรงใต้ท้องนะครับ จะเห็นลักษณะนะครับ ตรงนี้จะเป็นใต้ท้องนะ เราก็2นิ้วเราเนี่ยช้อนไปนะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็เกาคางสักหน่อยครับ เพื่อให้เขาผ่อนคลายนะครับ คือถ้าเราไปจับที่ส่วนอื่นเนี่ย อย่างเช่นหางเนี่ย หางของเขาเนี่ยจะมีความเล็กอยู่นะครับ แล้วก็บางนะ ถ้าเราไปจับโดนส่วนที่มันอ่อนอย่างเงี้ย บางทีเขาสะบัดสะบัดเพื่อจะหนีนะครับ ทำให้หางเขาขาดได้นะครับ พอหางขาดก็เป็นตำหนินะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้จับโดยวิธีการสอดนิ้วไปใต้ท้องนะครับ
นี่นะครับ หลังจากที่เราจับเขาได้แล้วนะ เราก็พยายามเอาเขามาลูบคางอะไรพวกนี้นะฮะ มาเกาคางนะครับ มาเกาหัวนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่จะยังมีอาการดุอยู่นะ จะกัด หางเนี่ยควรระวังนะครับ ให้เอาจับไว้ประมาณนี้ ให้หางเขา ถ้าเขาจะตีนะ ให้มันตีเข้าที่อกเรานะครับ อย่าให้มันตีเข้าที่หน้าได้นะ แล้วก็ลูบหัวไปเรื่อยๆนะฮะ ลูบไป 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 เดี๋ยวสักวันก็จะเชื่องเองฮะ ลูบไปเรื่อยๆนะครับ พยายามจับเขาอย่างเบามือนะครับวิธีการจับก็อย่าไปจับเขารุนแรงมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปจับเขารุนแรงมากๆเนี่ย เขาจะคิดว่าเราเนี่ยเข้ามาทำร้ายเขา เขาก็จะทำการสู้นะครับ แล้วก็ กลัวเราอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการจับเบาๆ แล้วก็ลูบหัวไปเรื่อยๆนะครับ ครั้งละ10นาที ประมาณ 10-15 นาทีครับ แต่วันหนึ่งอ่ะสามารถจับได้หลายครั้งนะ 3-4 ครั้งก็กำลังดีนะครับ ต้องใช้เวลาเนาะ เกาหัวไปเรื่อยๆนะฮะ ครั้งละ 10-15 นาที ถ้ามันเกินเนี้ยมันอาจจะแบบเฉามือได้นะ อาจจะแบบ ป่วยอะไรเงี้ยนะ ประมาณ 10-15 นาทีนะผมมองว่าโอเคแล้วกำลังดีนะครับ แต่จับหลายรอบได้นะฮะ เกาพุงไปเรื่อยนะฮะ เกาหัวเกาพุงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเชื่องเองนะฮะ ก็ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเป็นขั้นตอนที่2 มันก็เป็นขั้นตอนที่ต้องทำควบคู่กันนะครับ คือ การให้อาหารนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับการให้อาหารด้วยมือนะครับ ว่า ทำในลักษณะไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
สำหรับอีกัวน่านะครับ ตัวที่ยังไม่เชื่องนะครับ เราก็ต้องทำการป้อนอาหารนะครับ เพื่อให้เขาคุ้นเคยกับเรานะครับ โดยผักเนี่ย ก็เป็นพวกผักใบเขียวนะครับ หรือผักต่างๆ จริงๆอีกัวน่ากินได้หลายอย่างมาก ดอกไม้ยังกินได้เลยนะครับ เราก็หากล่องมาสักใบหนึ่งนะครับ เพื่อใส่น้องลงไปนะครับ สำหรับตัวที่ยังไม่เชื่องเนี่ย เขาจะมี การหนีนะครับ เราก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ กล่องทรงสูงๆนะครับ เพื่อให้เขาปีนขึ้นไปไม่ได้เนาะ นะครับ แล้วก็ปล่อยเอาผักนะครับ อันนี้ชิ้นใหญ่ไปนะแป๊บนึง แบบหักผักให้เหลือสักชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ลองทำการป้อนดูนะครับ ตัวนี้มันเชื่องผมแล้วนะครับ ตัวสีเขียวตัวใหญ่เนี่ย ก็เลยกินนะครับ เดี๋ยวค่อยดูจะกินไม่กินนะครับ กินอยู่แล้ว ผมเคยป้อนแล้วล่ะ แหม เห็นไหม สำหรับตัวที่มันเชื่องแล้วมันก็จะกินง่ายหน่อยนะครับ ไอตัวเล็กอีกตัวเนี่ย คือผมเพิ่งได้มานะครับ เพราะฉะนั้น ผมยังไม่ได้ทำการฝึก ดูลักษณะแล้วเหมือนจะผอมด้วย ผมต้องพยายามให้อาหารเขานะครับ ดูเหมือนจะไม่กินนะสำหรับตัวเล็ก นี่ครับก็พยายามฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ให้เขาคุ้นเคยกับเรานะครับ ตัวนี้กินจะหมดแล้วนะครับ ตัวใหญ่ นิ่งแล้วนะครับ ดูทรงรู้เลยว่าอีกตัวนึงผอมนะครับ เดี๋ยวผมต้องขุนนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ คือผมวางไว้ ในกล่องเลี้ยงเฉยๆ ในเขาเรียกว่าอะไร ในกรงเลี้ยง ก็กินนะสำหรับตัวผอมนะ แต่ว่าเขาจะไม่กินตอนเราป้อนนะ เขาจะกินตอนที่เราไม่ได้มองนะ แต่สำหรับตัวที่เชื่องเนี่ยเขาไม่สนใจหรอกเนี่ย อย่างตัวเนี้ยกินหมด มองหน้าเราด้วย เป็นไง กินแล้วนะครับ กินโชว์ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่หนีแล้วนะครับ ตัวเขียวเนี่ย เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปนะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการอาบน้ำนะครับ ก็ นี่นะครับ น้องอยู่ในตะกร้านะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กล่องใบเดิมนะครับ ในการเอาน้องไปอาบน้ำนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้องเขาปีนขึ้นไม่ได้นะครับ เวลาเอาไปเล่นน้ำเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องระแวงนะครับ ว่าเขาจะหนีนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปใส่น้ำนะครับ โอเค เราใส่น้ำนะครับ สำหรับใครที่มีน้ำอุ่นนะครับ ก็เอาน้ำอุ่นมาใส่ได้เลยนะครับ แต่ผมจะใส่น้ำธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าจะเอาไปตากแดดสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อให้น้ำมันอุ่นขึ้นนะครับ แล้วก็เอาน้องไปอาบตรงแดดนะครับ เพื่อไม่ให้เขาหนาวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงอากาศหนาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเติมน้ำกันเลยครับ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากนะครับ ใส่แค่ประมาณแบบท่วมตัวนะครับ พอแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเลย เอา น้ำเป็นไรวันนี้ น้ำเป็นไรวะ เฮ้ย ลืมจ่ายค่าน้ำหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย น้ำไม่ไหล น้ำไม่ไหล ทำไมไหลอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเสร็จเลยแล้วกัน ครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ทำเสร็จแล้ว แล้วก็เอาน้ำตากแดดไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เทสๆดูแล้วก็ไม่ได้มีอากาศเย็นและน้ำนะครับ เราก็ไปเอาน้องอีกัวน่ามาเลยครับ นี่ตั้งข้างๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอตั้งขาตั้งกล้องแป๊บนึงนะฮะ จะได้เห็นกันชัดๆนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ จัดไป ต่อไปก็น้องเข้าลงไปในน้ำเลยนะครับ พยายามให้มันโดนแดดหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หนาวอย่างที่บอกไปนะฮะ นี่แล้วการพาน้องมาเล่นน้ำเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการที่ ถ้าน้องขาดน้ำน้องก็กินน้ำได้นะครับหรือก็ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการขับถ่ายได้นะครับมันมีข้อดีนะครับ คือหลักๆการฝึกเนี่ยคือการใช้เวลาร่วมกับตัวอีกัวน่านะครับ เพื่อให้เขาคุ้นชินกับเรานะครับก็ประมาณนี้นะครับ คือหลายๆกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยก็พาเขาไปอาบน้ำบ้างพาเขาไปอะไรเงี้ยพยายามสัมผัสเขาอยู่บ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้อีกัวน่าเชื่องขึ้นนะครับตัวเขียวจะไปไหนไม่รู้นี่ <laughs> นี่ครับ ก็พาเนี่ยเกาหัวเขาเล่นน้ำเขาลูบตัวเขานะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะทำให้เขาเชื่องขึ้นเองนะฮะ ของแบบนี้ต้องใช้เวลานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมันก็เริ่มนิ่งๆแล้วนะตัวใหม่ที่ได้มานะ แต่มันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับไอ้ตัวเขียวเนี่ยตัวเขียวนี่มัน ปล่อยให้หนีมันยังไม่หนีเลยอะ เนี่ยเขาขึ้นมาเกาะแขนผมอีกอะ ตัวที่มันฝึกเชื่องแล้วมันก็จะแบบบางทีเดินมาหาเราเลยนะฮะ นี่ครับตัวเขียว ค่อยๆฝึกไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่อยากจะฝึก น้องอีกัวน่าให้เชื่องนะครับ เดี๋ยวผมต้องฝึกตัวนี้ต่อก่อนนะครับ ตัวนี้ได้มารู้สึกจะเป็นตัวเมียหรือเปล่าไม่รู้ เล็กๆมันดูเพศยากนะครับครับเดี๋ยวเราต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าน้องอีกัวน่าที่ฝึกเชื่องแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับกับตัวเขียวนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงมานานแล้ว
แต่ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเชื่องแล้วผมเลี้ยงมาผมพยายามฝึกมานานแล้วนะครับให้เขาเชื่องนะ นี่ดูหาง ตัวนี้จะเชื่องแล้วนะครับเราก็ลูบเล่นเขาไปเรื่อยๆนะครับ นะครับเราต้องฝึกตั้งแต่เล็กเลยนะฮะ แนะนำให้ฝึกตั้งแต่เล็กนะไปฝึกตอนโตมัน ก็จะลำบากหน่อยเนาะแต่ว่าโตแล้วมันก็จะไม่ค่อยเปรียวเท่าไหร่นะ แต่นั่นแหละมันควรจะฝึกตั้งแต่ไซส์นี้นะครับตัวนี้เชื่องแล้วนะฮะ ไม่มีชื่อ <laughs> ผมตั้งชื่อไม่ไหวอะน้องสัตว์เลี้ยงเยอะเกินใช่ไหม ใช่ไหมไม่มีชื่อใช่ไหมใช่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 ตัวนี้ โอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Channel ผมด้วยนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะครับมันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆของคุณนะครับก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับให้เพื่อนๆได้ทราบถึงขั้นตอนในการฝึกอีกัวน่านะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย